สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคุณคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนาะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็ถือว่าเราจูนกันติดเนอะเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มาดูกันว่าเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใบแรกกระโดดออกมา Three of Cups เป็นลักษณะของการดื่ม การเฉลิมฉลอง การสังสรรค์ปาร์ตี้ การได้มีเรื่องราวข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะปาร์ตี้เยอะเนาะ ปาร์ตี้เยอะสังสรรค์เยอะนะคะ มีเรื่องให้น่ายินดีนะคะ เป็นลักษณะของการได้เจอเจอเพื่อน เจอเจอกัลยาณมิตรนะคะ มา อือหือ The Lover ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะ คุณมีเสน่ห์กับ มีความสุข มีเสน่ห์ มีความรักนะ The Lover มีความรักกำลังจะเข้ามานะคะ หรือใครบางคน คนโสดมีเกณฑ์พบรักนะเนี่ยนะคะ พบรักจากการปาร์ตี้สังสรรค์ก็ได้นะคะ ไปงานเฉลิมฉลอง งานรับปริญญา งานแต่ง งานบวชอะไรก็แล้วแต่เนาะ มีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ อืม ช่วงนี้ บางคนอาจจะมีความคิดอยากหารายได้ เป็นอาชีพที่สองเนาะ ทำได้เลย ทำได้ดี ทำแล้วมีเงินนะคะ ช่วงนี้พูดจามีเสน่ห์นะ ให้พูดดีเข้าไว้ พูดเรียกทรัพย์ พูดเรียกเงินนะคะ The Lover เขาเป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์ทั้งรูปร่าง หน้าตา คำพูดนะคะ ทำงานอะไรที่ใช้สื่อ ใช้หน้าตาก็ดีนะคะ เอ็ม ซี YouTuber อะไรก็แล้วแต่ที่ ใช้หน้าตาของเราให้เป็นประโยชน์เนาะ เป็นลักษณะของคนที่ พูดจาไพเราะเนาะ เป็นลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าเรียกทรัพย์เรียกโชคอะเนาะ หรือมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ เพราะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์เนาะ บางคนอาจจะเจอเจอแบบเจอแล้วปิ๊งเจอแล้วถูกใจเจอแล้วใช่เลยประมาณนี้นะคะ ตกมาเยอะเอาใหม่นะ คนเกิดวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ Queen of Pentacles โอ้ได้เงินด้วยนะเออเงินเยอะเงินดีเงินมั่นคง เงินเป็นราชินีถือเหรียญเลยนะคะ มีความมั่นคงดีในเรื่องของการเงินเนาะอาจจะมาจากการลงทุน การเขาเรียกว่าเกิดอาชีพใหม่ๆเนาะบางคนอาจอย่างที่เราบอกเนาะอยากมีอาชีพเสริม เนาะอยากทำอะไรเสริมทำธุรกิจเสริมทำได้เลยทำแล้วได้เงินนะคะ เงินดีนะคะ คุณเขาเป็นลักษณะของคนที่มีการวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของการเงินดีนะคะ เป็นเป็นลักษณะของคนที่ รู้จักเก็บรู้จักใช้นะคะ Queen of Pentacles เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้สูงเนาะเป็นคนที่เรียบหรูดูแพง แต่งตัวน้อยแต่ดูดีอะประมาณนี้นะคะ และในเรื่องของการเงินเนี่ยดีมากนะคะ การเงินดีมาก Two of Wands นะคะ Two of Wands งานงานทางไกล งานที่คุณรอนะคะ งานต่างประเทศนะคะ งานจะสำเร็จ งานจะเติบโต งานจะมั่นคงนะคะ งานเหมือนจะมีหุ้นส่วน ทำสองคนกับหุ้นส่วนกับคนรักทำแล้วดีทำแล้วได้เงินนะคะ งานจากทางไกล งานจากต่างประเทศ งานจากออนไลน์ก็ได้นะคะ ทำงานออนไลน์ก็ได้นะคะ ได้ไล่ได้รายได้ดีนะคะ มาดูกันต่อนะ ใครรอความเติบโตในเรื่องของงานเนาะ งานจะมั่นคงขึ้นนะคะ เหมือนจะมันเป็นลักษณะของการได้คู่ค้า คู่ คู่ค้าที่จะเข้ามา ค้ำ ร่วมทำให้งานมันมั่นคงนะคะ อืม ห้าไม้นะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการมีปัญหาปากเสียงทะเลาะวุ่นวายนะคะ หรืออย่าใช้อารมณ์นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของงานเรื่องของคนรัก หรืออาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ เพราะมันเกิดในตำแหน่งที่ เป็นเป็นเป็นอดีตเนาะ มันลักษณะของการถกเถียงวุ่นวาย มีปัญหางานเยอะ คนเยอะ เอกสารเยอะ การติดต่อเจรจาอะไรอย่าใช้อารมณ์นะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือทำงานเอกสารอะไรให้ตรวจสอบให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ เอกสารติดขัดนะคะ งานที่มันจะเติบโต งานที่มันจะพัฒนาอาจจะติดขัดในเรื่องของเอกสารนะคะ เอกสารตกหล่นสูญหายนะคะระมัดระวังเนาะ มา อือหือ แปดถ้วยนะคะแปดถ้วยเป็นลักษณะของการเดินทางห่างบ้านห่างครอบครัวห่างคนรักนะคะห่างจาก หรืออาจจะเดินทางออกจากที่เดิมจุดเดิมที่มันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วผิดหวัง ในเรื่องของความรักหันหลังมันเหมือนคุณหันหลังให้ความรักอะเนาะ เดินทางออกไปหาสิ่งใหม่ๆนะคะหรือช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางนะคะ มันเป็นช่วงของเทศกาลด้วยแหละเออเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์บางคนอาจจะเดินทาง ไปต่างจังหวัดแบบนี้หรือเปล่า แปดเหรียญนะคะแปดเหรียญ เออไม่ใช่แปดเหรียญขอประทานโทษเจ็ดเหรียญนะคะเจ็ดเหรียญเป็นลักษณะของการหยุดนิ่งรอในเรื่องของการเงินเงินที่เราเคยลงทุนเงินที่เราเคยทำเคยสร้างไปแล้วเนาะเงินดอกเบี้ยเงินประกันเงินปันผลเนาะเงินที่เรารออยู่มันยังไม่เข้ามาเนาะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งกำลังจะได้เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะเงินที่เรารออยู่ก้อนนี้เงินรายได้นะคะที่เราลงทุนลงลงมือลงแรงไปแล้วนะคะ รอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะรอเงินก้อนนี้อยู่กำลังจะได้แต่คงยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะ Page of Wands นะคะ Page of Wands เป็นลักษณะของการเริ่มต้นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆในเรื่องของงานเนาะการเดินทางเพื่อไปเรียนรู้งานใหม่ นะคะบางคนอยากทำงานนี้แหละ อยากอยากทำโปรเจกต์นี้มีความคิดอยากทำตรงนี้มานานแล้วตอนนี้แหละถึงโอกาสที่คุณกำลังจะได้ทำแล้วนะคะ เป็นการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของงานบางคนเดินทางไปอบรมไปศึกษาไปดูงานแบบนี้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่การงานจะ เขาเรียกว่าต้องเดินทางในช่วงนี้แต่ว่า อืม มันจะสำเร็จนะคะคุณต้องตั้งใจนะคะตั้งใจ แล้วก็อย่าไปมีปากเสียงกับใครนะคะในช่วงนี้เนาะ อืม Seven of Cup มีทั้ง Seven of Pentacle Seven of Cup นะคะช่วงนี้มีความคิดเยอะคิดอยากมีอยากเป็นอยากได้เนาะมีสิ่งที่อยากได้เยอะนะคะกำลังใช้ความคิดใช้จินตนาการใช้การสร้างสรรค์บางคนอาจจะใช้ความคิดในเรื่องของการทำงานนะบางคนเป็นคนลักษณะของการออกแบบงานที่ต้องออกแบบงานที่ต้องใช้ความคิดงานที่ต้องใช้จินตนาการนะคะหรือบางคนกำลังใช้กฎของแรงดึงดูดเนาะดึงดูดเอาความรักความสุขบ้านรถที่ดินโฉนดอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากได้เนาะ ให้คิดดีเอาไว้ช่วงนี้นะคะ อย่าคิดลบเนาะคิดดีแล้วก็คิดถึงสิ่งที่เป็นความต้องการในสิ่งที่ดีๆนะคะความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะกำลังจะเข้ามาหาเรานะคะ ค่ะอีกใบหนึ่ง คนเกิดวันพุธในช่วงเดือนเมษายนนะคะ <coughs> สี่ถ้วย สี่ถ้วยเป็นลักษณะของการหยุดการนิ่งการรอเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักมีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้อยากมาสานสัมพันธ์แต่คุณยังยังไม่รับคุณอยากหยุดนิ่งอยู่กับตนเองใช้ความคิดกับตนเองดูก่อนในช่วงนี้นะคะ เหมือนนิ่งเพื่อใช้สมาธิอ่ะหรือช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อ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 นอยเซ็ง อะไรบางอย่างในเรื่องของความรักก็เลยแบบไม่อยากยุ่งกับใครอยากอยู่เงียบๆคนเดียวเนาะ ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะคะแต่จริงๆแล้วคุณมีเสน่ห์นะใช้เสน่ห์ในในทางที่เกิดประโยชน์เนาะเสน่ห์ในเรื่องของตัวจาในเรื่องของการงานนะคะหรือคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ อาจจะมาจากการเดินทางนะคะหรือบางคนอาจจะแบบ ยัง เขาเรียกว่า ยังอยากนิ่งๆอ่ะอืมจริงๆมีเสน่ห์นะโอ้ใบต่อไปอันนี้เป็น The Sun เลยอ่ะ เนาะเห็นเห็นใบนี้คุณคุณดูเหนื่อยเหนื่อยน้อยๆเราเลยเปิดให้อีกใบอีกใบของคุณคือ The Sun เลยนะคือความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความโชติช่วงให้ปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนทัศนคติของคุณเนาะคิดบวกเอาไว้เยอะๆนะคะคิดดีนะคะเนี่ยมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ ถ้าเป็นในเรื่องของงานงานเติบโตงานเลื่อนขั้นงานเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยความรักสดใส คนโสดได้พบเจอกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ คนมีครอบครัวความรักอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ มีเกณฑ์ได้มีลูกมีบุตรด้วยนะคะการเงินดีมีโชคมีลาภนะคะโชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ความสว่างโชติช่วงชัดเจนอะไรที่เคยอึมครึมเนอะอะไรที่มันเคยแบบอยู่แบบเหมือนเป็นเงาเนอะต่อจากนี้เดือนเมษายนนี้นะคะคุณจะได้สว่างได้รู้ได้ชัดเจนนะคะอะไรที่อยากรู้จะได้รู้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ แข็งแรงดีนะคะใครเจ็บป่วยอยู่จะแข็งแรงเป็นลักษณะของความแบบ perfect ทุกอย่างอะไม่ว่างานเงินความรักนะคะงานดีเงินดี ความอุดมสมบูรณ์คนมีครอบครัวมีเกณฑ์ได้มีลูกมีบุตรนะคะโอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้อันนี้เราเปิดเสริมให้เพราะเห็นอันนี้แบบนอยอะมีความรู้สึกแบบใบสุดท้ายเหมือนชีวิตคุณยังนอยๆเราก็เลยอ่ะลองดูอีกสักใบหนึ่งได้ The Sun เลยนะเออความอุดมสมบูรณ์ชดช่วงชัชวาลนะคะคิดดีเอาไว้นะคะมันมีไพ่เจ็ดเจ็ดถ้วยเข้ามาคิดดีคิดบวกคิดในเรื่องของความสุขเอาไว้เยอะๆและชีวิตของคุณจะมีความสุขเข้ามาอย่าไปทะเลาะกับใครในช่วงนี้นะคะ โอเคนะคะเราขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามที่กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะหรือใครอ่านคลิปแล้วอยากขอบคุณเราก็โอนเงินหรือ กดปุ่ม Super Thanks ที่ ที่ที่อยู่ตรงใต้คลิปหรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่เราทิ้งเอาไว้ที่อยู่ที่อยู่ในใต้คลิปก็ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ